สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามค่ำคืนของวันที่สิบเอ็ดกันแล้วกันนะมื้อนี้มาผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับกินข้าวกับผัดผักบุ้งไฟแดงมาพี่น้องบ้านเฮามามามาเพิ่นได้สิมากินด้วยกันนะครับเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่ง เห็นบ่ครับอู้ตาแซ่บแฮงนะครับมาบ่เว้าหลายนะครับขออนุญาต กินเลยกันแล้วกันนะครับเนาะ อือ ขากล้องก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เนาะของบ่ดีเนาะ สิซื้อใหม่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยถูกเลขก่อน เบิ่งเด้อ เงินหลายบาดนี้โอ้ยเจ๊งเด้อบาดนี้ครับพี่น้อง เอาเห็นส่ำนี้ก็เอาละครับพี่น้อง ขออนุญาตถอยหลังหน่อยนึงเด้อนี่ เห็นบ่ครับมันเอา กินเลยแล้วบัดนี้โอ้ยจ้องคักจ้องแน่นะหัวก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ข้าวเจ้านอนข้าวเจ้าหอมมะลิคือเอา ผักบุ้งไฟแดงใส่ปลากระป๋องญี่ปุ่น ฮ้อนๆนะข้าวฮ้อนๆฮ้อนทั้งหมดทุกอย่าง ผัดผักบุ้งไฟแดงใส่ปลากระป๋องญี่ปุ่นนะครับ ข้าวเจ้าข้าวเจ้าหอมมะลิเลยพี่น้อง กินง่ายๆนะครับพี่น้องกินเป็นตารวยยังขนาดนะครับ ผักบุ้งก็โตผักบุ้งที่ปลูกที่ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งที่ลงคลิปนะครับ ผักบุ้งปลูกเอง ปลากระป๋องกับปลากระป๋องแจกนั่นพี่น้อง ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับพี่น้องบ้านเฮาเดี๋ยวผมสิเบิ่นเด้อแต่ว่าย่านมันยาวแห้งนะย่านพี่น้องรำคาญนะครับ เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับแช่บๆครับ ผัดผักบุ้งไฟแดงใส่ปลากระป๋องญี่ปุ่นนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามอ้ายคนศรีสะเกษด้วยนะครับสวัสดีครับผม